สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีญาพ่อญาแม่สบายดีทุกทุกท่านเนาะทัวร์ม้นนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บาว์บูนาําอันได้มาท้าบุญอยู่ที่วัดบานนายนาวคุ้มเนือเนาะก็คือทางแขวงสัญบุรีพี่นองเ้ยกระโดดยุ่ยกดีใจเนาะก็คือว่าได้เป็นสะพานบุญให้ญาพ่อญาแม่ให้อีพีทุกทุกท่านที่ยืนมือ,อเข้ามาให้บาว์บูนัมเป็นสะพานบุญเนะาะก็คือว่าไล่ยางไปเนาะเลยเพราะว่าจะเป็นวัตถุปัจจัยเพราะว่าจะเป็น ำลังใจเนาะส่งให้บาบูนัตัวลิปนี้บาบุนำมก็ต้องขอขอบใจทางแม่เจนจิลาเนาะท่านดีเพิ่นได้ช่วยให้บาบุนัมมีวัตถุปัจจัยก็คือเงินคำเนาะเดี๋ยวไปซื้อของอยู่ของกินให้แม่เนาะทัวบาบนัมมาออกตลาดพี่น้องเลยซื้อ,อของกิน,นซุกตอนเ้าสันสาเนาะรามีเนี่ยกะจะไปเบิรงกันแล้วก็พิเศษนั้นน้องเทพหรือลูกสาวเทพก็ได้มีโอกาสที่จะได้กินม็อกน่นเลียนแหละพี่น้องเลย คนเอาเพิ่นขอได้ยาอ่าลูกอยากกินอ่าเพิ่นเพิ่นถามเนาะอ่าแม่เจนจีล่าของอ่าว่าวุน้ํานี่แหละเพิ่นได้ถามว่าอ่าอ่าลานเทพอยากกินอีหยังเพิ่นก็ว่าอ่าสบายดียาอาลนเทพอยากกินมะเขือเหลียนว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยซั่นจัดไปเลยซั่นโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนําอ่าแม่เนาะที่ให้อ่าคมสเลือาุนําแล้วก็ครอบครัวมาดยตลอดเนาะโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้เฮาก็เดินทางไปนํากันเนาะว่าจะ มีอีกอย่างกินเลยเราทำสมเนาะ,านะ <c oughs> ตอนนี้บาบูนัมจะเข้าไปที่เอาไปเอามะามยก่อน,นเนาะไปเบิ้งข้ากินก่อนแล้วออกมาจะเอาม,ามาะมย์ก่นเอาเลยเนาะ ซือ้อเอาออกมาเลยซื้อขนน้ำ้ลูกซาวเทียมเนาะสมบัรยากาาตอนเ้าน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะอันนี้คือตลาดสนยนกันขาเนาะ <c oughs> ไปบ่งของกิน con rồi ô mọc mày tim rồi nó mặc thu liền như xây nó mặc thu liền 就不明白。 เอของกินสุกคนไข้ใช่อบานเนตลาดนสโอ้ยหน้า <il> นี่งออกไปคนละไปอดนดดยวโอเคทำโซไปโซนตคนเนาะเข้ามุม เอาโบสอเอ้ยบ่มีมาคนเรียนไบ่บ่มียทางดเจ่ายโอ้ยพูดไม่มวนเลย ไอโบมีมาคือเรียเนี่ยบออันนี้ไล่โลเท่าไหรอันนี้โลนสักันสามสิบพันเดยเอาซองโลหน่อมเงี้ยง่ายกันสีเลอง่น่องเนาะโอ้เอาตัวนี้เลยก็แล้วเนาะสีมูสีเงี้ยนาง มาดูเอาค่ะอดยังไม่ีเรกค่ะบ่ฮะมันพูดคือน่นนี่คคืออเออเออมเนาะื่้านี่นดสายเกลีเกลียวคอยนนี่มลนคนเเจ้าเนาะ Oh, anh ping pán y tóc hơi tóc năn đi. No, thân chí minh poko koko kìa nó, mặt tóc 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 rồi rồi tóc ăn tóc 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 โดยด้นี้สกแล้องนั้นเอี่เอานักนี่ห้น้แลใส่ห้านอนได้เด้อ้ไปซื้อมกใหม่น้อยนเข็ดเออเขาจะมาขายนกเขเรียนนะเเหน่อยบนนันวั่นวะไกโอ้มันยำตมนีไก่ยหเนาะตะกี้เห็นหือเข็ดเดินบินเนาะเขามาข่ายเนาะเอือนี่ก็คายอ๋อเสร็จแล้วมานยำฟุนนี่โบโบปนั่นล้ะเนาะอ จะประสบการณ์เน้นำม่เนาะจะประสบการณ์จากการสินค้าพันหูวเนพี่น้องเอ้ัวย่ำใดเป็นย่ำเสียบน้ำมัเนาะพอเนาะ้วย้วยด้วยเ็ะกินังความลูกค้าูแลลูกค้า้าเก็บข่งเบ้อดเลือแล้วจากเส้นและท่านผสมเนาะรอท่ เขอบใจที่แนะนำมาสนุกกรบโบโห้เด้โอ้อันนี้มันต้มยังอัันนนนี้มมกิวโอเอาเอาเอาท่องนึงเดี๋ยวออันนี้เด้อเอาท่องนึงจะไปซื้ออีย่างต่างๆเนาะซื้อเอาเป็นเพจเอ๋อมาคนเรียนบ่มีถูกซ่อเทียบก็ได้เนาะอะไได้เนาะนี่เบอนเวียนเป็นบอลเมียนรถจักรไม่น้องเลยเนาะ บทใหญ่ซอง่าคางเนาะล่ะกอยู่ทางล่างคุณก็มีอมตลาดหรือพี่น้องเอ้นี่แหละอัรปาอันนีาโอ้ย่าสั้มที่หนึ่งเาอันส่สงยาไปแล้วบ่ใช่เลยส้มตินขวายพี่น้องเอ้

หาตลาดของกินสุกโอ้ยแม่ค้าฮันนีใจดีพี่น้องเลยเนาะว่าม้วนแนะนำดีบ,บาามะม้วนำอยากกินไข่พะโลพี่น้องตอนนี้นะโอ้ยมันเป็นข้าวปุ่นเนาะนี่แม่ทันยากบ่เนาะขอบปุณพี่น้อมาใส่เสื้อเนาะไปหล่อบังคน,นพี่น้องเลย โดยโดยกลับมากันด้วยโอ้ทางนี้เราเป็นนี่เนาะทับสมบเนาะทางนี้เราเป็นประเภทมักไมล์ักไมที่จะมีนะจะมีโอกาสนี้ มกักเปลี่ยนเนาะแต่วา่าเนาได้ก็ต้องได้ซื้อให้ลูกเทพพอคนยากแล้วเนาะโอ้ทาวนี้เป็นกระพร้อมพี่น้องเป็นกระเพียกกระเพียกโอ้ลายเนาะโอ้ตอ่ออืมลดได้ไหม ໂลน400,000เนาะโลโลโ400,000นะแม่เนาะอ่าลูกเอาจักอ่าบังเด้อเอาจั่า0 0 0 0 4-5ค่ะม่นบังเดอเอ่าสมมุติว่า5คิดถึงถอยู่ดแซนเูกเอาจักแนึงได้บ่แม รถ4 0 0 0 0พี่น้องต่อเนาะบ่ถือว่านึงแล้วบ่แม่สุกแล้วกินได้แล้วโออาตัวนี้เลยเนาะได้อเด้อตัวมันเฮียนนี่ลูกซิมเด้อเด้อเออซิมนี้กินรได้นี่ๆๆยิบยิบตัวอันบ่ซื้อ่าแซ่บน่ะอือไปตนแม่ให้แม่บายด้อนึงบ่พี่น้องเอาไปให้แม่บายเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบายนอุ่นพี่น้องเอ้ยโล4 0 0 0 0พี่น้องเอ้ย เอาแหม่เซนึงเนาะใจเด้อโอเคท่านผู้ชมได้จะไปหาอันแม่กินแล้วบายต่อพี่น้องเอยเนาะอันนี้มันสมยังแม่นี่ปลาอ้ยกินเลยแล้วเาปรุงให้แล้วนะคโดยโดย ซื้อเอาห้องนึงเลยเว้เดี่ยวเดี่เดียวด่ยว่ะมาซอมซีคอนอันนี้แตกเงินนะพอมหลักายพี่น้องตลาดเนาะโอยข้าใจไรเด้อ โอ้ยที่กบกรลไรพี่น้องเนาะโมจิซื้อยังเลยพี่น้องเลยหลากหลายเหลือเกินนี่จะเป็นขิงเป็นผักเป็นอู้ทุกอย่างเลยพี่น้องเลยล เป็นมากไม้เป็นเนื่องนางนพี่น้องแต่บบมีมากโทเรียนเี๋นวหมบอกราดับให้อันหนึ่งที่หน้าประทับใจมากก็คือาาอ, <c oughs> อันนี้นี่เท่าไหรนี่นะส0กพันเนอ่าเาไปจื่นต่อเนาะโดยเดียชื่นเลยอสกลโดย oh anh em nó mình khay cái nhé, thành có đấy nhá, tám mươi, ở bên áo buộc, rồi được, áo áo thúng rồi ah. đi chạy thì เแค่ว่าแม่เพื่อนได้กินอันต้อนี่เนาะโอ้ต้อนยากหน่อยแต่ว่าได้ซื้อไปแล้วแม่เพื่อนน่าจะได้บายแล้วบานนี้ ตอนนี้ได้ต่อให้แม่บายได้อ่าห้วยไข่เนาะให้เพิ่นขัวกินได้อ่าส,ส้มใส่ป่าพี่นอ้องเอ้ยอ้าเนาะซอกมกักเขาผู้เลี้ยงบ่มีพี่นอ้องเอ้ย กินนีก็เธอว่าได้ไล่เติบแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้จืดใจจืดใจจืด้จ่าคนเดียวโอ้ยเป็นคนผู้ปุระสบส่สๆพี่น้องเอ้ยเนาะม่ไ่เลยแม่ทือขอด้ยเ<ช>อาปลามาให้ อันนี้ใจแล้วเนาะแล้วยังแต่ตัวนี้สปาดเลยห้าสิบโอเคปลาเอิบป้าเอิบน่ะคืออยูหกสิบห้าพันป่ะแม่อฮะแม่หกสิบห้า๋อ ส so ิเลจดเมสบาตัวต10,000นม่บครับ <kız> ว่ารูกให้แม่เมื่อกี้เนี่ยเสนกับ5้าพันเนาะหกามันลบเส้นกับ5้าพันี่ยือดอะไรไหมเอาทว่ไอ้ใจใจตอนั้นโดยเฉพาะอันนี้เทวามัน4ี่0 0ันตัวนี้เนาะแล้วพีมันถอดชั่วสิบห้าพันด้วด้ายครับใจแม่ Anh đi mình treo nhau mẹ. Treo xuống. À, ờ, ô, đôi khóc chơi mẹ ơi. <laughs> à, làm mà sống nó. Đôi. Có mẹ đang lũ bên nào chứ đây anh bỏ. rồi thế. Đôi, đôi. vào em là lục sư nhăng mẹ. Hả? Hôm nay là lục sư nhăng. Bún nắm, mẹ. Ờ, mẹn, mẹn. Khóc đây mẹ đơ. được chơi lại thì. Đôi, đôi. Đôi, khóc chơi lại mẹ ơi. <laughs> <laughs> <Mẹ, mẹ, mẹ. cười> อ่าาน๋อยังน้อยก็ได้มาสนับสนุนเอฟซีนั่นเองเนาะอ่าดีใจดีใจด้วยอาลูกกัปปกันแม่เอ้ยโดยแม่อ๋าพิพัฒน์ประสมเนาะโอ้ยบุหัวเป็นเอฟซีซ้ำพี่น้องเลยสมพลเนาะอ่านี่ก็ได้ซื้อช่วยเพิ่นไลายยางพี่น้องเลยนี่ไลายยางเนาะก็ถือว่ายุคดีใจเนาะมาพบเอฟซีพี่น้องเลยนี่ต่อไปนี่ก็จะไปไปเอาอันใดนของพี่น้องเอาเพิ่นว่าอ่า เอออันน,นั้นนี่ยังวะลืมแล้วเห็นแวบๆบเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้บรรดาขนมเนาะบรรดาขนมเดีาจากไรเสริมอ่านกับพิเศษเห็นอันนี้จะให้น้องทั้งสองเลยแม่พี่พี่ซาดนี่เท่าเด้อแม่ต,ตัวนี้เนี่ยบา ตัวน้อยสิบห้าเนี่ยเอาตัวน้อยซองอ่นไหมอ่าไปให้อันน้องๆให้พูะอันเนาะก็จะไปซื้อขนมอีกพี่น้องเลยเนาะอันนี้โตโตสิบห้าเนาะโอเคเดยโดยเดี๋ยวเอาต้นสิบห้าซองอ่นสามสิบพันเนาะ อ่านอาโอเคเนาะท่านผมอ่าตอนนี้บ่าวบวนําก็แม่ปะปานะลูกอะไรแม่ก็บาบนําตอนนี้บ่าวบวนําก็จะอ่าจบคลิปก่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อไปก็สิไปแวะซื้อขอบคุณอีกเนาะเพราะว่าบาบนําจะได้ปิดคลิปพจะําระเงินผ่านบัญชีเนาะผ่านอ่า BC o หรือว่า QR Code พี่น้องเเนาะนี่จะมีขอบคุณให้แม่ตุ่มท่งนึงแล้วก ขนมเนะนาะกาแลล่ย่างพี่น้องเอ้แล้วก็โอ้ยดีใจเนอะงนี่พิซซ่าฮัทท่างซองมาใหาน้น้องๆทางกับลูกเนาะโอะเคครบับผู้ชมคลิปนี้บอกระดับกวจะคอมลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เด้อแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะอะ่คือคลิปกินพี่น้องกินเข้ากินน้อยู่น้ำแม่เนาะอ่ะจะได้จะแซร์หรือบอแซร์กันฝากเข้าไปติดตามแล้วก็ติดตามไปกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ้งไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำว่าสบายดี